สวัสดีครับ พบกับผมมิสเตอร์ซิเวอร์สำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำเกมใหม่ เกมที่เพื่อนๆ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตา แต่มาในรูปแบบใหม่ นั่นก็คือเกม MapleStory R Evolution เกมจาก ไอ พี สุดคลาสสิก MapleStory สืบทอดคลาสอาชีพคลาสสิกแผนที่ monster เป็นเกม อาร์ พี จี ที่ได้รับอนุญาต ไอ พี แท้ของ Nexon รูปแบบการเล่นการปล่อย skill แบบ Idle สามารถปล่อยให้เล่นอัตโนมัติอัพเลเวลแบบชิวๆหาทรัพยากรของรางวัลได้เอง เล่นได้ลื่นไหลกว่าเดิม level up รวดเร็ว เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา และยังมีระบบการเล่นที่หลากหลาย การต่อสู้กับ monster เป็นทีม การตกแต่งบ้านรอให้เราไปสัมผัส ลงทะเบียนล่วงหน้าตอนนี้เพื่อรับ costume Zakum และสัตว์เลี้ยงระดับ SSR จำกัดจำนวนนะครับ ตอนนี้ทาง MapleStory R Evolution เขาเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยไปรับของรางวัล ลงทะเบียนล่วงหน้าได้ทั้ง iOS และ Android และสำหรับใน part นี้ผมก็จะพามารีวิวระบบต่างๆ อาชีพที่มีจอมโจรวีรบุรุษลึกลับ มีอาชีพนักเวท มีอาชีพนักรบ นักธนู และก็มือปืน แต่ละคลาสอาชีพก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน และเรายังสามารถเลือกสร้างได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย หลังจากที่เราได้คลาสอาชีพที่เราต้องการเล่นแล้วนะครับ เรายังสามารถเลือกทรงผม ไม่ว่าจะเป็นผมตั้ง หัวเกรียน หัวทอง เฉดสีของสีตา แดงน้ำเงินม่วงฟ้า และก็สีดำ และยังสามารถเลือกในส่วนของสีอาวุธได้อีกต่างหาก สีเสื้อก็ได้นะ <laughs> ซึ่งเราก็ใส่ชื่อตัวละครให้เรียบร้อย เขาก็จะมีเนื้อเรื่องเนี่ยให้เรารู้เรื่องราวมากขึ้นนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเขาก็จะมีเสียงพากย์ภาษาไทยให้เราด้วย และในช่วงแรกเราก็จะได้ลอง skill ของแต่ละอาชีพว่ามีดีขนาดไหน เท่ขนาดไหน เวอร์วังอลังการหรือเปล่า และยังสามารถกดท่าไม้ตายได้ด้วยนะครับ สำหรับระบบการเล่นของเกมนี้ก็ง่ายๆเลย อย่างที่เกริ่นว่าเป็นรูปแบบ idle เพียงแค่เราทำการตะลุยด่าน ผ่านด่านตามที่ quest เขาแนะนำ เขาก็จะมีทั้งด่าน story ที่จะทำให้เราเนี่ยเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศภายในเกม กับตัวละครน่ารักพร้อมคำแปลสุดบรรยาย และการตะลุยด่านเพื่อให้ตัวละครของเราเก่งมากยิ่งขึ้น การตะลุยด่านเราสามารถตั้ง auto ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากเล่นเอง ก็เพียงแค่เดินผ่าน เขาก็จะปล่อย skill ให้อัตโนมัติ และในส่วนของท่าไม้ตายเนี่ยเราก็กดเอาเนาะ หรือว่าเราจะกด auto นะครับจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เขาก็จะสู้ให้แบบเราไม่ต้องสู้เองเลย โอ้โห ดู skill เวอร์วังอลังการขนาดนั้นเลยนะ กดท่าไม้ตายไปชวิง อันนี้ผมเล่นเป็นจอมโจรนะครับ skill ก็จะเท่แบบนี้ มันได้แบบไม่พักและก็เคลียร์ ยิ่งเราผ่านด่านไปได้ไกล เขาก็จะมีของรางวัลก็จะได้ทั้งพวก อี พี พลังงานอากาศ โก หินแร่สีฟ้า ของพวกนี้ก็จะทำให้ตัวละครของเราเก่งมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะหินแร่สีฟ้า ซึ่งสามารถเอามาอัปเกรดอุปกรณ์ทำให้มีขั้นที่สูงมากยิ่งขึ้น ส่วนโกที่เราได้รับมาก็เอามา up level skill และเขาก็ยังมีของรางวัลโบนัสการผจญภัย สามารถมารับเพชรกับคู่มือ skill ได้จากตรงนี้เลยครับและที่สำคัญก็จะมีหินเทพจันดาราเอาไว้อัญเชิญสัตว์เลี้ยงหรือการ monster ได้อันนี้สำคัญมากของดีเมื่อเราผ่านบทการผจญภัยในเกมไม่ได้มีแค่ตัวละครหลักอย่างเดียวนะครับก็ยังมีในส่วนของสัตว์เลี้ยงด้วยสัตว์เลี้ยงนี่ก็จะมีความหลากหลายมากมีทั้งสัตว์เลี้ยงระดับ เอส อาร์ สัตว์เลี้ยงระดับ เอส เอส อาร์ และสัตว์เลี้ยงระดับ ยู อาร์ การที่เราได้ตั๋วกาชามาก็เอาไปอัญเชิญได้นะครับเขาก็จะมีทั้งอัญเชิญจำกัดเวลาที่จะเพิ่ม rate ออก monster ตัวนั้นๆกับตู้อัญเชิญแบบถาวรเราสามารถกดเลือกอัญเชิญได้ฉากการอัญเชิญก็จะเป็นแบบนี้เลย วิงก็มีโอกาสได้ลุ้นทั้งตัวและก็ชิปเศษของสัตว์เลี้ยงยิ่งเราแชร์ให้เพื่อนได้ดูเราก็จะได้รับเพชรแดงเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ รอบนี้ละชวิงชิปเศษมาอีกหนึ่งตัว <laughs> เมื่อเราได้สัตว์เลี้ยงมาก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยหรือจะเพิ่มระดับความสามารถของสัตว์เลี้ยงก็ได้เช่นกันนะครับโดยการให้ของชนิดต่างๆเพื่อเป็นการอัปเกรดเลเวลยิ่งสัตว์เลี้ยงเก่งก็จะช่วยเราสู้ได้ด้วยยิ่งไปกว่านั้นสัตว์เลี้ยงสามารถอัปเกรดระดับขั้นอย่างตัว Evil Eye เมื่อบวกสองก็จะเป็นสีเขียวบวกสี่จะเป็นสีขาวบวกหกจะเป็นสีแดงเนี่ยครับเปลี่ยนได้ทุกตัวเลยนะดูสีแดงแบกกุ้งอย่างเท่เมื่อเรามีสัตว์เลี้ยงแล้วก็ไปผจญภัยในรูปแบบต่างๆได้การผจญภัยนอกจากการตะลุยด่านแล้วก็จะมีการต่อสู้แบบรายวันท้ารบจำกัดเวลาและแบบกลุ่มสำหรับทีมศึกไก่ซาคุมเดี๋ยวลองสู้ให้ดูนะครับนี่เลยครับฉากการต่อสู้ <laughs> หลายแขน ด่านนี้เป็นด่านยอดฮิตเราก็สามารถช่วยกันตีได้ช่วยกันลง skill อันนี้เป็นแค่ชั้นแรกเท่านั้นนะ โอ้โหแล้วคิดสภาพถ้าเป็นชั้นที่สูงขึ้นแน่นอนครับบอสก็จะเก่งมากยิ่งขึ้น เราก็ต้องทำตัวละครให้โหดมากขึ้นด้วยแล้วก็มาลองสู้กันดูอีกด่านหนึ่ง โอ้ฉากของบอสตัวนี้อย่างเท่ skill ซัดไปก่อน อืม หลบแล้วแทง ยิงเข้าไปยิงเข้าไปอยาก damage สักสิบล้านขึ้นเป็นแถวรัวๆแต่เราจะตายกดเลือดเติมแป๊บ แล้วก็มาดู monster จู่โจมนะครับจะได้รับตำรา skill เขาจะให้เรากันประตูมิติอย่าให้ monster เข้าสู่ประตูมิติได้ก็ช่วยกันกันนะครับมีอยู่สองทางทางล่างและก็บนแล้วก็เวลานั้นเขาก็จะมี item พิเศษที่ช่วยเพิ่มผล buff ด้วย เวลานั้นก็จะขึ้นมานะครับ แต่ผมหวดไปก่อนพวกนี้ พวกนี้ขวางทางนี่ไงนี่ไงมาแล้วฮะแต่เราต้องกดกดรับเองนะแบบนี้นะครับเพื่อเปิดใช้งาน นี่ลง skill ไปขยายร่างยักษ์โอ้โห <laughs> ซึ่งการต่อสู้ระดับแรกเนี่ยก็จะเป็นพวกนี้แหละหอยทากหอยยักษ์ ยิ่งชั้นสูงขึ้น monster ก็จะเท่มากยิ่งขึ้นอุ๊ยแปลงร่าง ผมกดท่าไม่ตายก่อนแล้ว ทันไหม โอ้ยตัวหลังตัวล่าง ดีนะน่ายังเข้าประตูน้อย ยิ่งเลเวลของตัวละครเราสูงมากยิ่งขึ้นก็จะปลดล็อกระบบต่างๆที่จะทำให้เราเนี่ยเพลิดเพลินไปตลอดทั้งวันและด้วยความที่ว่าเป็นเกม Maple Story นอกจาก skill จะเวอร์วังอลังการแล้วเวลานั้นเรายังสามารถเปลี่ยน costume อุปกรณ์สวมใส่ของเราได้นะครับที่ผมเล่นอยู่ก็จะเป็นคลาสจอมโจรดูครับอาวุธของเขาเนี่ยโคตรเท่เลย costume นะ <laughs> มีแบบเป็นอาหารด้วยปลาถาดพิซซ่ากระทะก็ยังมีพร้อมกินถุงมือก็ยังมาหรือว่าจะเป็นในส่วนของชุดชุดตอนแรกที่เราเลือกมาก็จะเป็นแบบนี้แต่เวลานั้นเขาก็จะมีชุดให้และก็จะมีพวก costume อื่นๆอีกด้วยความเท่ก็จะมากขึ้นแบบล้นหลามนอกจากนี้เรายังสามารถออกแบบเองหมวกเราก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกัน costume ในส่วนของหมวกเนี่ยต้องบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะครับโดยเฉพาะหัวสิงโตตรงผมก็เปลี่ยนได้นะเออมีระดับสีทองด้วย <laughs> จากช่วงแรกเราอาจจะเป็นหัวเกรียนช่วงหลังเนี่ยค่อยมาใส่ทรงผมแบบหวือหวาเวอร์วังอลังการก็ได้นี่ดวงตาก็ได้เช่นกันนะครับมาดูในส่วนของหน้าบ้างหน้าก็ยังมีแว่นนะครับแล้วก็ยังมีปีกอีกโอ้โห ไม่ใช่มีอันเดียวนะเนี่ยมีอย่างเยอะหลังๆนี่ปีกอย่างเท่หรือจะเป็นในส่วนของแขนก็มี <laughs> แขนนี่ก็เป็นปีกได้อีกต่างหากนะครับและผู้รับใช้ก็ยังสามารถใช้ได้นะครับความเท่ไม่ได้มีเพียงเท่านั้นนะครับก็ยังมีในส่วนของฉายาขึ้นชื่อว่าเป็นเกม Maple Story R Evolution ฉายาก็จะมีความเท่ยิ่งเราหาฉายาเท่ๆมาใส่ได้ถ้าคนอื่นได้เห็นเนี่ยอาจจะมีร้องว้าวกันเลยนะครับอย่างเช่นผู้เป็นอมตะหรือนักร้องสุดเจ๋งอื่นๆอีกมากมายโคตรเยอะและที่สำคัญของในเกมเนี่ยก็จะมีแจกอีกมากมายทำให้เราเนี่ยอัปเกรดตัวละครและผ่านด่านตะลุยด่านไปได้ง่ายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นของรางวัลอัปเกรดขั้นที่เราจะได้ทั้งเพชรไม้กายสิทธิ์หินเทพจันทราและก็เครื่อง เอ เอ็น อี ก็สามารถมากดรับตรงนี้ได้เลยและยังมีของรางวัลจากตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจเจ็ดวันแค่เรา login วันที่สองเนี่ยเราก็จะได้รับสัตว์เลี้ยงระดับ เอส เอส อาร์ แล้วนะพร้อม gift set อุปกรณ์ขั้นแปดก็กดรับจากตรงนี้นะครับยืนยันโอ้โห และก็มากดใช้งานที่ gift set อุปกรณ์เราก็จะได้อุปกรณ์มาและก็เข้ามาที่อุปกรณ์ทำการประดิษฐ์แค่นี้เองอุปกรณ์ที่เราสวมใส่เนี่ยก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งชุดที่เราสวมใส่ก็จะมีความเท่มากยิ่งขึ้นเขาจะแจกไปอย่างนี้นะครับทุกๆวันไปจนถึงเจ็ดวันด้วยกันเราก็มากดรับของในแต่ละวันนั้นๆได้เลยนะครับวันที่เจ็ดเราก็จะได้รับเป็นโทเทมดาบในเมเปิลทองของพวกนี้ก็กดใช้งานไปนะครับมีของรางวัลเติมเงินครั้งแรกอยากเก่งแบบติดจรวดการเติมเงินครั้งแรกก็จะตอบโจทย์ที่สุดเพราะว่าเราจะได้อาวุธแบบ limited สีทองแบบนี้เลยนะครับวันที่สองก็จะได้รับเป็นสัตว์เลี้ยงและวันที่สามจะได้รับเป็นการ์ดแบบพิเศษซึ่งจะบวกพลังให้เยอะมากๆยังไงก็ไม่ควรพลาดและยังมีพวกอีเวนต์ตามช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นร้านออกแบบ costume ซ่อมเครื่องมือของ timer พวกนี้บางอย่างเราสามารถรับได้เลยหรือว่าบางอย่างเราอาจจะต้องเติมก่อนนะครับเพื่อให้ได้วัตถุดิบมาแล้วมากดใช้งานแบบนี้เป็นการหมุนสล็อต <laughs> จากนั้นก็เอาของที่ได้มาเนี่ยมาแลกเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงการ์ด monster แต่เป็นแฟชั่นในส่วนของปีก stigma มุกวิญญาณ แล้วก็อื่นๆ และอย่างโปรการเติมเงินที่เขามีนะครับก็จะมีพวกแพ็กเกจรายวัน และถ้าเราอยากให้ตัวละครเก่งมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็สามารถจัดได้มีแพ็กเพชรฟ้า และแพ็กจำกัดเวลาเมื่อเรา level up ก็จะสามารถรับเพชรฟ้าจากตรงนี้ได้อีกเยอะเลยนะครับที่สำคัญนะครับการเล่นเกม Maple เขายังมีแบบกลุ่ม เราไม่จำเป็นต้องเล่นคนเดียว ฉะนั้นการที่เราตั้งกลุ่มก้อนขึ้นมา ก็จะทำให้เรารู้จักเพื่อนๆมากยิ่งขึ้นได้อีกต่างหากนะครับเพราะบางกิจกรรมเนี่ยเราต้องมีเป็นกลุ่มก่อนถึงเราจะสามารถเข้าร่วมได้นะครับไปต่อสู้อะไรพวกนี้กด skill ไปเรียกว่าเป็นบอสกิลหรือบอสสมาคมก็ได้นะ <laughs> เป็นกลุ่มเป็นก้อนฉะนั้นต้องจัดไปชุบชับชุบชับเฮ้ยพาไม่ตายหน่อย เดี๋ยวนะนี่อะไรครับนี่ และก่อนหน้านี้ผมไปรับของกิจกรรมแจกมางั้นก็มาอัญเชิญหน่อยดีกว่านะครับมีอยู่ต้องสี่สิบกว่าเหรียญพระจันทร์ <laughs> จัดไปครับขอดูหน่อยสิเฮ้ยสีลุ้งสีทองอ๋อนี่ไง เอส เอส อาร์ มาแล้วมาแบบหนึ่งตัวหนึ่งตัวด้วยนะแต่ของดีของใหญ่เนี่ยน่าจะเป็น ยู อาร์ กดดูซิรอบนี้รอบนี้ก็สีทองนะครับ เอส เอส อาร์ นี่น่าจะออกง่ายหรือเปล่าสีทองทุกรอบเมื่อเรากดโอ้รอบนี้ได้สัตว์เลี้ยงระดับ เอส อาร์ อีกสองตัวและ เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวด้วยกันและกดไปอีกสิบครั้ง วิงได้ต้นไม้มานะครับลองกดไปซิเอาการันตีสีม่วงแล้วก็อีกครั้งหนึ่งโอ้รอบนี้มาเป็นตัวแล้วก็จัดไปอีกสิบครั้งนะครับการันตีซื้อด้วยเพชรแดง กดไป อยากเห็นสีว่าจะเป็นไงนะครับอ๋อสีลุ้งเลยอันนี้ก็คือระดับ ยู อาร์ ออกแน่นอนนะครับ <laughs> ถ้าเป็นสีลุ้งได้มาแล้วก็เอามาใช้งานติ๊กใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เลี้ยงเขาสิครับและอย่างที่ผมลืมพูดไปนะครับนั่นก็คือการเปลี่ยนค้าอาชีพเราสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ด้วยเพื่อเพิ่มความเก่งของตัวละครแต่การเปลี่ยนอาชีพเราต้องทำตามเงื่อนไขให้สำเร็จนะครับตัวละครเลเวลถึงและผ่านบททดสอบของ quest เปลี่ยนอาชีพ นี่เลยครับสอบเปลี่ยนอาชีพ จากการเข้าไปครูฝึกเหรอนักฆ่า <laughs> เลเวลสี่ห้าแล้วยังไง เหลือสองหลอดหลอดสุดท้าย แล้วก็หลับไปซะ เฮีย แค่นี้ก็จะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้แล้ว และนี่ก็คือชาการเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนสำเร็จ พลัง status ก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็จะได้รับ skill ใหม่ skill ใหม่แล้วก็สามารถเลือกติดตั้งได้เลยนะครับอันนี้ส่วนสมุด skill เขาก็จะอัพแยกกันนะลองดูนะครับว่าถ้าไม่ตายเนี่ยจะเป็นแบบไหน บืบโอ้ยนี่ดาวกระจายนะครับ <laughs> เปิดหน้าจอละกลาง เนี่ย มันต้องเวอร์วังขนาดนี้ครับฉะนั้นในการแนะนำเกม MapleStory R Evolution ก็ประมาณนี้นะครับสามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อรับของรางวัล costume Zakum กันได้นะครับไม่ควรพลาดเลยของดีมีจำกัดอย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันเยอะๆนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ part หน้าฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ